นิทานแอนิเมชันสองมิติเรื่อง เข้าเมืองตาหลิ่ว ต้องหลิ่วตาตาม ณ ช่วงปิดเทอม ไลลาได้วางแผนว่าจะไปเที่ยวต่างประเทศ เธอจึงได้โทรชวนเพื่อนของเธอ ที่เธอจะไปเที่ยวด้วยกัน ฮัลโหล เจแปน ว่าไง ไลลา ปิดเทอมนี้ฉันว่าจะไปเที่ยวที่อินเดีย เธอไปด้วยกันไหม โอเค ฉันไปด้วย โอเค ไปพรุ่งนี้เลยไหม โอเค เดี๋ยวฉันจะได้เตรียมตัวไปถูก แล้วเจอกันที่อินเดีย โอเค เมื่อไลลากับเจแปนไปถึงประเทศอินเดีย เธอทั้งสองคนได้ไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งในประเทศอินเดีย ขณะที่เธอชมอยู่นั้น ไลลากับเจแปนสงสัยเกี่ยวกับรูปปั้นอันหนึ่ง เธอหันไปเจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอจึงได้สอบถาม ขอโทษนะคะ ฉันไลลาค่ะ เพื่อนของฉันเจแปนค่ะ พอดีฉันสงสัยเกี่ยวกับรูปปั้นอันนึงค่ะ พอจะเล่าให้ฟังได้ไหมคะ ได้สิ หลังจากที่ได้พูดคุยกัน ลูซี่จึงชวนทั้งสองไปกินข้าวที่บ้านของเธอ ณ ห้องอาหารบ้านของลูซี่ เชิญนั่งค่ะ การรับประทานอาหารของคนในประเทศอินเดีย ส่วนมากหรือหลาย ๆ เมืองเขาจะนิยมใช้มือกัน อ๋อ วัฒนธรรมส่วนใหญ่เป็นแบบนี้นี่เอง
อ๋อ
งั้นเราต้องใช้มือกินข้าวแบบลูซี่สิ เข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตาม การปฏิบัติตนให้เหมาะสม เข้ากันได้กับสภาวะแวดล้อมหรือสังคมที่เราอยู่ ไม่ทำตัวแปลกแยกจนกลายเป็นแกะดำ หรือทำตัวขวางโลกสำหรับสังคมนั้นๆ